เขาจะให้ไหมอ่ะเรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเฉยๆแค่เธอให้เงินกับเราแค่เธอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรามาที่หน้าอวตาร editor แบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาแต่งตัวเป็นอะไรอ่างงอะเดอ่าพี่นิวก็งงเหมือนกันนะไม่ใช่คือวันนี้เรามาแต่งตัวเป็นพนักงานนะคะแต่ว่าจะเป็นพนักงานอะไรเดี๋ยวไปบอกกันใน map Brookhaven ละกันนะโอเคงั้นเราไปที่ map Brookhaven กันเลยเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมือง Brookhaven นะคะเป็นเมืองที่เราเข้ามาทุกวันนะมาบอกภารกิจของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะมาจากน้องแฟนคลับนั่นเองน้องแฟนคลับบอกว่าอยากให้พี่นิวทำภารกิจไปเก็บค่าน้ำค่าไฟค่ะจากน้องฟ้าใสแมวนาวนะคะชื่อน่ารักจังฟ้าใสแมวนาวแมวนาวคืออะไรอะคะและพี่นิวนะคะก็รับคำท้าเลยนะวันนี้ก็เลยมาแต่งตัวนะแต่งตัวเป็นพนักงานเก็บค่าน้ำค่าไฟไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ก็ช่างเถอะเพราะว่ามันก็เหมือนแหละเดี๋ยวเรานะไปกดกริ่งตามบ้านเพื่อนนะแล้วเราก็จะมาบอกเพื่อนว่าเราเนี่ยจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟมาดูกันว่าเพื่อนเนี่ยจะว่ายังไงจะงงหรือเปล่านะคะแล้วเพื่อนเนี่ยจะให้ค่าน้ำค่าไฟกับเรามาไหมเอาแหละไปดูกันเลยกับบ้านหลังแรกเจอหลังนึงแล้วนะคะอ่าหลังนี้มีคนอยู่นะนู่นน่ะกำลังอยู่บนชั้นสองอุ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยนั่งรถเข็นด้วยน่าสงสารจังเลยอ่ะลองกดกิ่งแล้วกันนะเผื่อแบบว่าเพื่อนเราเนี่ยออกมาเปิดนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่คือเจ้าของบ้านใช่ไหมใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยฮัลโหลนี่เธอแย่เห็นฉันมั้ยเนี่ยโอ้สนใจกันบ้างดินี่เธอเอาเจ้าของบ้านดูไงนี่เธอโอเคเดี๋ยวเราพิมพ์บอกเพื่อนเลยดีกว่านะนี่ค่ะพี่นิวก็พิมพ์บอกเพื่อนไปว่าเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะเพื่อนหายไปไหนนี่ฉันมาเก็บค่าน้ำค่าไฟบ้านเธออะเออเธอฉันมาเก็บค่าน้ำค่าไฟบ้านเธออะเออเธอต้องจ่ายนะนี่เธอเธอรู้เรื่องปะเนี่ยว่าเธอต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะเนี่ยไม่ได้สนใจเราเลยนะคะว่าแต่ใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห นอกจากเก็บค่าน้ำค่าไฟไม่ได้แล้วอุ้ยโดนแบนอีกต่างหากนะคะโอ้เดี๋ยว โดนแบนอีกแล้วโอ้โถแค่จะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟแค่นี้แบนเราอีกแล้วนะคะสรุปแล้วบ้านหลังแรกเก็บค่าน้ำค่าไฟไม่สำเร็จนะบ้านหลังต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีที่โดนเก็บค่าน้ำค่าไฟนะบ้านหลังนี้กำลังเพิ่งสร้างเลยนะคะเอ่อโอเคลองมาดูกันนะว่าแต่ใครเป็นเจ้าของบ้านแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเอ่อดูทรงแล้วเนี่ยไม่มีใครหน้าตาแบบนั้นเลย เออใครเป็นเจ้าของบ้านนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะล็อกก่อนล็อกโอ้โหไม่ทันโอ้โหเข้าไปไม่ทันเดี๋ยวนะบ้านล็อกหรือเปล่าอะบ้านล็อกไหมบ้านล็อกด้วยนะคะแล้วเราจะเก็บค่าน้ำค่าไฟยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเจ้าของบ้านก่อนนะแล้วก็กดกิ่งตามมารยาทเหมือนเดิมนะคะนี่เจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้วทุกคนเจ้าของบ้านมาแล้วนี่เจ้าของบ้านก็โหใส่แว่นสวยเชียเหมือนเดิมนะคะพี่นิวก็พิมพ์บอกว่าอ่าจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟนะคะไปไหนเนี่ยนี่ไงเจ้าของบ้านอยู่นี่นะคะเออเธอเราจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟเธออะเธอเธอให้ค่าน้ำค่าไฟกับเราด้วยดินี่อ่ะเราเข้าไปในบ้านก็ได้นะคะเฮ้ยเราจะมาเก็บค่าอ้ายโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห โดนแบนกันสะบัดเลยนะคะโดนแบนเป็นหลังที่สองแล้วนะทุกคนเออคือจะบอกว่าจะไม่มีใครแบบให้ค่าน้ำค่าไฟกับเราจริงๆหรอเนี่ยเธอเธอเธออะกดติ๊งต่องก็ได้นะตอนนี้เจ้าของบ้านก็ยืนอยู่ตรงประตูนะคะนี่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 สนใจเราหน่อยดิเหมือนเดิมนะคะพี่นิวก็บอกว่าเรานะจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟกับเพื่อนเรานะแล้วเพื่อนเราก็แต่งตัวดูรวยมากเลยอ่ะแบบนี้ต้องมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟแน่ๆดูซิว่าเพื่อนเราเข้าใจไหมแล้วเขาก็จะให้เงินค่าน้ำค่าไฟเรามาหรือเปล่านะคะอ่ะเรามาลุ้นกันเลยนะคะตอนนี้ลุ้นมากว่าภารกิจของเราจะสำเร็จสักหลังไหมเนี่ยขอมาสองสามหลังแล้วโดนแบนหมดเลยอ่ะอ้า เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนอ้าวเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวนะนี่มันทูเบอร์เก้าสามปะเนี่ยที่เป็นนักแฮกเกอร์ในตำนานโอ้โหมาด้วยเหรอตอนนี้คือเริ่มสงสารตัวเองแล้วนะคะโดนแบนสะบัดเลยอะทำไงดีทุกคนทำยังไงเราถึงจะแบบว่าเก็บค่าน้ำค่าไฟกับเพื่อนได้มาที่บ้านหลังนี้กันนะคะมาจ้า ล็อกด้วยนะกดติ๊งตองเราก็เห็นแหละว่ามีคนอยู่ในบ้านนู่นไงอุ้ยอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกเลยนะคะเนี่ยสวัสดีจ้าเปิดให้เราหน่อยได้ไหมเราอุตส่าห์มาติ๊งต่องแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเหมือนเดิมนะคะเราก็พิมพ์บอกว่ามาเก็บค่าน้ำค่าไฟนะเราจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟกับพวกเธออะเอ้า <laughs> เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะตั้งแต่เล่นแบบนี้มาครั้งนี้คือโดนแบนทุกหลังย้ำนะคะว่าทุกหลังนะคะมาที่บ้านหลังนี้นะคะมาจ้าเจ้าของบ้านอย่าเพิ่งไป มาหาเราก่อนอ่ะกดติ๊งต่องนะคะมาหาเราก่อนเหมือนเดิมนะคะเราก็พิมพ์บอกเขาไปว่าจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟในบ้านของคุณเอ่อเขาก็ยืนนิ่งเลยนะคะแล้วเขาก็เดินกลับมาเขาจะให้ไหมอ่ะเรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเฉยๆแค่เธอให้เงินกับเราแค่เธอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ <laughs> เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันโดนแบนทุกหลังเลยจริงๆนะเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะการที่เรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเพื่อนในแบบนี้ทำให้เพื่อนรังเกียจเราขนาดนี้เลยเหรอมาที่บ้านหลังนี้นะนี่อุ้ยเจ้าของมีม้าด้วยอะนะก็เห็นแหละว่าเจ้าของอยู่ในบ้านติ๊งต้องจ้า ติ๊งต้องติ๊งต้องนู่นไงเขากำลังยืนคุยกันอยู่นะมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็บอกว่ามาเก็บค่าน้ำค่าไฟนะคะดูสิคะว่าเขาจะให้ค่าน้ำค่าไฟกับเราหรือเปล่าอ่ะเขาเปิดประตูออกมาแล้วเปิดประตูออกมาแบนเราปะเนี่ยขอค่าน้ำค่าไฟหน่อยจ้า เธอต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะนี่เธอจะอุ้มลูกไปไหนเนี่ยเรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเหมือนกับว่าคนนี้จะยอมจ่ายนะคะแต่ก็ยังไงแต่ก็ไม่จ่ายอ่ะแล้วก็อุ้มลูกไปไว้ไหนก็ไม่รู้นี่เธอเราเข้ามาในบ้านแล้วนะอย่าแบนเรานะเราแค่จะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟเออเธอปิดไฟทำไมอ่ะอ๋อกลัวเปลืองไฟเหรอโอเคพอมาเก็บค่าน้ำค่าไฟเพื่อเราปิดไฟเลยนะคะสงสัยว่ากลัวเปลืองไฟดูเป็นไงปิดบ้านทั้งหลังเลยอ่ะไหนห้องนอนก็ปิดอ่ะห้องนี้ห้องน้ำปิดไหมเอาไปไหนแล้วล่ะปิดไฟทุกห้องเลยนะคะเออคือขอขอค่าน้ำค่าไฟได้ไหมแล้วพี่นิวก็ย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเพื่อนเราบอกว่าโอเค โอเคของเพื่อนนี่คือจะให้ใช่ปะและพี่นิวก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามาเก็บค่าน้ำค่าไฟเอานี่ไงเพื่อนเราเอาเงินออกมาแล้วนะคะเย้ให้แล้วทุกคนให้มาแล้วเยอะเราได้ค่าน้ำค่าไฟมาแล้วนะคะสุดยอดเลยโอ้โหเป็นหลังแรกต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่ไม่แบนเรานะขอบคุณมากๆที่ให้ค่าน้ำค่าไฟเรามานะคะโอ้เป็นหลังแรกเดี๋ยว เอ้าพอให้เงินเสร็จแบนเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่โดนแบนแล้วนะแต่พอให้เงินเราเสร็จแบนเราเฉยเลยอะอุ้ยทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้ล่ะเนี่ยไปต่อค่ะทุกคนเรายังไม่หยุดแค่นี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะโดนแบนทุกหลังย้ำนะคะว่าทุกหลังที่พี่นิวขอเข้าไปเก็บค่าน้ำค่าไฟเราโดนแบนทุกหลังจริงๆนะคะอ่ะมาที่บ้านหลังนี้นี่ค่ะเราต้องมาบ้านหลังที่มีคนนะคะล็อกหรือเปล่าไม่ได้ล็อกด้วยเราไปกดกิ่งหน้าบ้านดีกว่านะตามมารยาทนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะมาแบนเราซะก่อนอ่ะตอนนี้เราก็กดกริ่งแล้วมายังอ่ะอุ๊ยมาแล้วนะคะมาแล้วเหมือนเดิมนะคะพี่นิวก็พิมพ์นะคะพิมพ์บอกว่าจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟนะดูซิว่าเพื่อนเราจะเข้าใจแล้วก็จะให้ค่าน้ำค่าไฟกับเราหรือปะอุ๊ยได้ด้วยทุกคนเพื่อนเราให้ด้วยนะคะนี่ค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยโอ้ยได้มาสองหลังแล้วเย่โอ้สำเร็จแล้วนะคะอุ้ยอย่าแบนเรานะไปก่อนนะอย่าเพื่อนแบนเรา <laughs> ได้ค่าน้ำค่าไฟก็วิ่งออกมาก่อนแล้วกันนะนี่ค่ะเราได้ค่าน้ำค่าไฟจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะแล้วก็ไม่โดนแบนด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ต่อเนี่ยอาจจะโดนแบนก็ได้นะอุ้ยเป็นหลังแรกเลยนะเนี่ยที่ให้ค่าน้ำค่าไฟมาแล้วก็ไม่แบนเราด้วยอ่ะขอบคุณมากๆเลยมาที่บ้านหลังนี้กันนะโอ้โหมีรถหรูด้วยนะและนี่ก็น่าจะเป็นเจ้าของบ้านแหละไม่เจ้าของบ้านยืนนิ่งเหลือเกินอ๋อเจ้าของบ้านกำลังแต่งตัวอยู่นะคะเขาเลยยืนนิ่งในระหว่างนี้เราก็นั่งรอก่อนนะนั่งรอให้เจ้าของบ้านแต่งตัวเสร็จก่อนนะเราถึงจะเก็บค่าน้ำค่าไฟนะอ่าแล้วก็นั่งรอเลยแล้วกันอุ๊ยรู้สึกว่าเขาแต่งเสร็จแล้วนะคะเขาขยับแล้วนะคะนี่นายนี่นายเราขอมาเก็บค่าน้ำค่าไฟบ้านนายหน่อยนะเข้าใจปะเนี่ยนะได้โปรดเถอะให้เงินฉันมาแล้วฉันก็จะไป ฉันแค่มาเก็บค่าน้ำค่าไฟ แล้วเพื่อนเราก็มองหน้าเราแบบงงๆนะคะ คือเขาเข้าใจไหมเนี่ยว่าเรามาเก็บค่าน้ำค่าไฟ ถ้าเธอไม่ให้เรา เราจะไปแล้วนะ ถือว่าเรามาเก็บแล้วนะ รู้สึกว่าเพื่อนเราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สนใจนะ อ่า แล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยนะทุกคนนะ ก็ละค่ะจะบอกว่าภารกิจในวันนี้สนุกมากนะคะ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์อีกแล้วคือเราโดนแบนทุกหลังเลยนะคะ การเก็บค่าน้ำค่าไฟเพื่อนใน map Brookhaven เป็นอะไรที่ขำไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าโดนแบนสะบัดเลยนะทุกคน <laughs> มันเป็นอะไรที่จึ้งมากเลยนะ เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับภารกิจจากน้องแฟนคลับมาก ขอบอกเลยนะคะว่าอย่าหาทำนะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟกับคนในแมปนี้ เพราะว่าคุณจะโดนแบนสะบัดเลยทีเดียวอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยยูนี่เธอ เธอ เราอะจะมาเก็บค่าน้ำค่าไฟกับเธออะเธอเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมเราเห็นแหละว่าเธอเป็นเจ้าของบ้าน เธอจะให้เราไหม เธอต้องให้ค่าน้ำค่าไฟกับเรานะ เขาก็เดินหนีนะคะอ่ะเดินหนีไปแล้วนะคะอ่ะแล้วก็เดินมาที่โรงรถ เธอต้องให้ค่าน้ำค่าไฟกับเราเข้าใจไหมนี่ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ นี่เราตื้อเธอสุดๆเลยนะเนี่ย จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาเถอะ เธอเอาขึ้นไปชั้นสองแล้วนะคะ เธอค่าน้ำค่าไฟเราอะนี่ค่าน้ำค่าไฟเรา เธอจ่ายมาเถอะนะ เราอยากได้ โอ้ยพอก่อนดีกว่าทุกคนนั่งพักก่อนนะ คือแบบว่าเดินตามเพื่อนจนเหนื่อยเลย ยังไงซะเขาคงไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วหรอก